ผู้สื่อข่าวครบไหม ความผิดฐานต่างๆไปแล้ว ชิงทรัพย์ เงินกู้คดีอาญาหลัก คดีอาญาอยู่ คดี เชิญผู้สื่อข่าวครับขอบคุณนั่นการที่เจ้าหน้าที่ต้องหยุดยั้งนะครับ ตำรวจจราจรนะครับ อยู่ในพื้นที่ ใกล้ชิดเหตุการณ์มากที่สุดก็ต้องออกระงับเหตุก่อน จะไปเอาหรินทราชมาผมว่า ตายไปอีกกี่ศพแล้วไม่ทราบถึงหรินทราชถึงจะมานะครับกรณีหรินทราชหรือหน่วยเฉพาะกิจหน่วยพิเศษที่รับการฝึกปรือมานั้นต้องเป็นสถานการณ์ที่ เรารู้แล้ว แล้วเราก็เอาหน่วยนี้เข้าปฏิบัติการหลังจากหน่วยอื่นทำไม่ได้แล้ว นะครับเช่นเข้าไปชิงตัวประกัน VIP อะไรก็แล้วแต่ ในสถานที่ในสถาน ในตึกรามบ้านช่องอะไรสักอย่างนึงแต่เหตุการณ์ที่วิ่งไปตามท้องถนนเนี่ยก็หนีไม่พ้นครับจราจรกับสายตรวจที่ต้องไปลุมกันแก้ปัญหาสถานการณ์เกิดขึ้นแบบไม่ทันได้ตั้งตัว นะครับงั้นในเหตุการณ์พันอย่างนี้เนี่ยผมถือว่า ไม่มีตำรวจคนไหนหรือใครหรอกครับที่จะ ประสงค์จะทำเกินกว่าเหตุมีแต่ตั้งใจจะไประงับเหตุ แล้วก็ให้เหตุการณ์มันคลี่คลายโดยเร็วที่สุดอย่าให้มันรุนแรงไปมากกว่านั้นตรงนั้นแหละครับส่วนผู้ก่อเหตุก็ ชดใช้กรรมไปแล้วครับ